ตาเอ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะโบอยู่ในห้องที่โบจะมาทำกิจกรรม ก่อนกลับบ้าน ตอนเที่ยง15ตอนนี้ยังไม่เที่ยงเลยอะตอนนี้เมื่อกี้เพิ่งดูนาฬิกาเป็น 11:54 ก็ใช้เวลาเที่ยง15ถึงเที่ยง45ครึ่งชั่วโมงนะคะ เป็นกิจกรรม Book Club ก็คือกลุ่มอ่านหนังสือก็จะมีคุณครูเจ้าหน้าที่แหละเขาก็ไปหาเนื้อเรื่องมาให้เราอ่าน แล้วก็จะมีนักเรียนแล้วก็คุณครูที่เข้ากิจกรรม มีไม่เยอะหรอกแต่ละครั้งอะไม่ก็แล้วแต่ เขาก็จะมาฟังกันแล้วก็จะมาออกความคิดเห็นกันว่าฟังแล้วมันเป็นอะไรยังไงอะนะโบก็ไม่ค่อยเข้าใจอะ แต่ว่า นั่งฟังมันก็ได้ความรู้อะนะ ทีนี้วันนี้เนี่ยนะโบ มีเรื่องจากนักเรียนของโรงเรียนของนักเรียนคนนี้นะคะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ โบเพิ่งเรียนจบวิชาจิตวิทยาของวันนี้มานะ แล้ว คะแนนวันนี้คะแนนข้อเขียนโบนะได้ไม่ดีเลยได้แค่6คะแนนเอง <laughs> แต่ไม่เป็นไรรู้ไงเพราะเวลาหลังจากที่ครูเขาอธิบายไปอะว่าคำตอบมันน่าจะเป็นยังไงยังไงมันเป็นข้อเขียนนะ ก็เข้าไปถามครูให้แน่ใจว่าตกลงเป็นเลข6หรือเลข10ใช่ป่ะมันคือเลข6จริงๆตามคาดหมาย ก็เลยถามครูว่าแล้วฉันจะรอดไหมเพราะว่าฉันทำ สอบทุกครั้งมันมีทั้งหมดสอบ5ครั้งสอบไปแล้ว3ครั้งนะ สอบทุกครั้งตกทุกครั้งเลยอะไม่ผ่านเลยอะ แต่กิจกรรมก็ทำหมดอย่างเงี้ยครูเขาบอกว่าเขาเข้าใจอะเพราะโบก็บอกว่า คือ มันค่อนข้าง ที่จะ ไม่ใช่มันไม่ได้ยากนะคือมันค่อนข้างที่จะ เป็นไปได้ยากที่โบจะได้คะแนนดีเนื่องจาก คือเรียนทำความเข้าใจแล้วใช่ป่ะแล้ว พอเข้าใจเรียบร้อยแล้วเงี้ยแล้วเวลามาทำสอบบางทีมันนึกไม่ออกว่าเอาแล้วไอ้เนี่ยคำภาษาอังกฤษมันเรียกว่าอะไรแล้วมันไม่ใช่อย่างเดียวใช่ไหมเวลาเราเรียนเราต้องเรียนกันเยอะแยะหลายอย่างใช่ป่ะแล้วเวลาสอบอะ เวลาเราทำข้อสอบเราก็รู้นี่เราก็ต้องรู้หลายๆอย่างใช่ไหมทุกอย่างที่เราเรียนในเนื้อหา เรามีปัญหาตรงนี้แหละว่า พอเราทำความเข้าใจ concept แล้วเนี่ยแล้วเราจะต้องจำชื่อมันด้วยเนี่ยซึ่งเราจำไม่ได้นึกไม่ออกว่าเอ๊ะแล้วมันชื่ออะไรกันแน่แล้วมันแล้วส่วนประกอบต่างๆมันเป็นอะไรใช่ปะ ครูก็เลยบอกว่าเขาเข้าใจเขาบอกว่า โบนะต้องแบบหงุดหงิดมากๆแน่ๆเลยอะเพราะว่า มันนึกไม่ออกไงแล้วเวลามาสอบเรา เรา ไม่มีตำราอะไรให้ดูใช่ไหมมันต้องตอบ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 เลยที่เรารู้ใช่ป่ะเรียนภาษาอังกฤษเป็นภาษาอังกฤษมันไม่ใช่อย่างที่เฉพาะเข้าใจอย่างเดียวมัน แล้วมันเป็นวิชาเลคเชอร์ด้วย แล้วมันรายละเอียดที่เราต้องคิดดูเวลาเราเรียนภาษาอังกฤษเฉยๆแบบภาษาอังกฤษเฉพาะ เราก็จะจำ grammar ต่างๆก็อย่างเช่น tense ประธาน กริยา กรรม แล้วมันก็ต้องเอามารวมกันว่า ถ้าประธานตัวนี้เป็นกริยาตัวนี้แล้ว tense ไหนอะไรอย่างนี้เราก็ต้องจำแบบนั้นใช่ไหมแต่ทีนี้พอมาเรียนเป็นเนื้อหา มันไม่ใช่ว่าแค่แบบจำแบบภาษาอังกฤษไง มันจะเป็นในเรื่องของเนื้อหาไปอ่ะครูเขาเข้าใจโปรดนะ เขาก็บอกว่า you ก็ ทำ assignment ที่เหลือให้เต็มที่แล้วกัน เพราะส่วนใหญ่ assignment น่ะโปรดได้คะแนนเต็มหมดแหละ แล้ว คะแนนพิเศษ extra credit นี่ไงที่มานั่งเนี่ย ก็เข้า คืออะไรที่ทำได้อะก็ทำไง อะไรที่ทำไม่ได้ยากทำแต่ก็ไม่ได้ทำนะ อย่างเช่นเขามีกิจกรรมอาสาสมัคร ซึ่งคุณครูของโบเนี่ยก็ให้เป็นคะแนน extra credit ใช่ป่ะ แต่ว่าทำไม่ได้ เพราะว่าเวลา มันเขาทำกิจกรรมตอนเช้าเช้าวันหยุด ซึ่งโบไม่ไปนะตอนเช้า มันเช้าเกินคือวันหยุดเงี้ยก็อยากพักผ่อนแล้วก็เลยเลือกทำกิจกรรมที่เราสะดวกก็คือมาที่กลุ่มหนังสือเนี่ยมาทุกครั้งที่เขาเปิด แล้วคะแนนอ่ะ มันเป็นคะแนน 50 คะแนน ถ้ามาทำกิจกรรมเนี่ยครั้งหนึ่งเราได้ 5 คะแนน แล้วถ้าทำข้อเขียนในโจทย์อะได้ 10 คะแนน ซึ่งโบทำไปแล้ว 1 อัน แล้วก็ แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะได้ 10 คะแนนเต็มหรอกนะ แต่ไอ้กิจกรรมเนี่ยน่าจะได้ 5 คือโดยรวมๆแล้วอะโบก็น่าจะได้ 50 เต็มที่แหละ ครูเขาก็บอกอยู่ว่ากิจกรรมอะ คะแนนเต็มที่เลยอะ50 ถึงแม้ว่าเราจะทำเกิน เราก็ได้ไม่เกิน 50โบก็เลยเลือกทำเอานะ ก็บอกครูว่า ดีใจที่ได้เรียนกับเขา เพราะว่าเคยถามเพื่อนที่เขาเรียนวิชาเดียว วิชาจิตวิทยาเหมือนกันแต่ครูคนละคนนะ เขาสอนในหนังสือก็ท่องจำมาในหนังสือ อันนั้นอาจ จะง่ายกว่าก็ได้แต่โบชอบนะ เรียนกับครูที่โบเรียนอยู่มันได้ความรู้ มันได้รู้อะไร ที่เราไม่รู้ คือถ้าเราไม่ได้เรียนในสายเนี้ย คนที่เขาเรียนหมอเรียนพยาบาลเนี่ย น่าจะเรียนเยอะเรื่องสมองเรื่องอะไรอย่างงี้ใช่ปะ ใช่ <laughs> ก็ถ้าเขาเรียนพวกนี้มันก็จะรู้เยอะอย่างโบไม่เคยมีพื้นฐานมาก่อนอ่ะ ก็ไม่รู้ใช่ป่ะ ก็ ได้เรียนรู้เรื่องสมองเรื่องการทำงานเกี่ยวกับ เรื่องประสาทสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะชอบ ซึ่งถ้าเกิดครูไม่อธิบายในห้องอะนะ อ่านเองก็จะไม่เข้าใจ เพราะเวลาครูก็อธิบายในห้องเขาก็จะยกตัวอย่าง เอาแบบแล้วก็ออกท่าออกทางครูเขามีวิธีการสอนนะ ก็คือสรุปรวมๆโป๊คิดว่า ครูเขาน่าจะให้โป๊ผ่านแหละโป๊บอกว่า C ก็ได้ไม่เป็นไร คือขอให้ผ่านแล้วก็ ไม่ใช่ว่าที่มาเรียนเนี่ยไม่ได้เรียนอะไรเลยนะ ได้เรียนเยอะมาก แต่มันติดปัญหาตรงภาษานี่แหละ ถ้าเป็นเด็กๆก็ยังคิด มันมีนักเรียนต่างชาติเยอะแยะที่เขาเข้าใจและเขาเก่ง จริงๆแล้วอะเขาไม่เก่งหรอกนะโปก็ไม่ได้โง่ เพียงแต่ว่า ความคุ้นเคยกับด้านภาษา คือเด็กที่เรียนมาตั้งแต่เด็กอะกับเราเพิ่งมาเรียนตอนโตใช่ป่ะ แล้วมันไม่กดดันตัวเองเยอะ คือไม่พยายามที่จะให้แบบ มันจำให้ได้ทั้งหมด คือถ้าทำอ่ะมันก็ได้แต่ว่า มันเหนื่อยไง แล้ว เราไม่ได้หวังว่าเราจะต้องได้เกรด A เพราะฉะนั้น เราเรียนให้เข้าใจเราได้ความรู้อะแล้วก็ ปัญหาหลักๆที่ครูเห็นก็คือ ภาษาความเข้าใจอย่างเดียวไม่ใช่ว่าเรียนเราไม่ได้ความรู้เรียนได้ความรู้แต่เราจำไม่ได้ไงแล้วเราเป็นผู้ใหญ่คือเด็กอะสมองเขายัง แบบว่า รับอะไรได้รวดเร็วใช่ป่ะแต่ว่าป้าโอน่ะสมองโบรับอะไรไม่เร็วแล้วอะ <laughs> โอเคก็วันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังเท่านี้นะคะแล้วก็คราวหน้า มีอะไรแล้วจะ มาเล่าต่ออีก นะคะเพื่อนๆก็ที่เขาจะมาเข้ากลุ่มเขาก็เริ่มมาแล้วแต่ว่าไม่ได้รู้จักทุกคนหรอกนะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ